สำหรับปั๊มน้ำมันนี้เป็นของบริษัทบางจากกินเน็ตนะครับ น้ำมันที่นี่จะมีผลิตภัณฑ์น้ำมันแก๊สโซฮอล์95 แก๊สโซฮอล์91 วิธีการเติมน้ำมันนะครับ ขั้นตอนแรก ฟังดีๆนะครับ เราถามลูกค้าก่อนว่าเติมอะไร ถ้าสมมุติว่าลูกค้าเติมแก๊สโซฮอล์95 50 บาทนะครับ แก๊สโซฮอล์95 50 บาท เรากด 50 บาทนะครับ กดเลข0 2ตัวทศนิยมเราไม่นับนะครับซูมไปที่ตรงนี้ครับซูมตรงนี้ ทศนิยมเราไม่นับนะครับ 50 นะครับ เราไม่นับทศนิยม กดตกลงครับ ตัวเลขกระพริบก็คือว่าปั๊มน้ำมันล็อตหัวจ่ายแล้ว น้ำมันจะไม่เกิน 50 บาท เราดึงหัวจ่ายออกมาครับ ซูมหัวจ่ายครับดึงหัวจ่ายมา การจับหัวจ่ายนะครับ ต้องจับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆเทใส่รถน้ำมันลูกค้า อย่าเทอย่างนี้ครับ เดี๋ยวน้ำมันหก ถ้าน้ำมันหกเนี้ยลูกค้าจะมีปัญหากับพนักงานนะครับ
เติมน้ำมันไหมครับ
การเติมน้ำมันนะครับ เราก็เติมไป 50 บาท จากที่เราล็อกแล้วนะครับ มันจะไม่มีการเติมเกิน
95เต็มถัง
95 เต็มถัง พอแล้วครับ พอแล้ว